สวัสดีครับพบกับ FC Mobile เช่นเคยครับ วันนี้จะมารีวิวกองหลังครับปราการด่านหลังพันอิตาลีนะครับ จะเป็นใครคนนั้นไม่ได้ครับ นั่นก็คือคนนี้เลยครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ สำหรับ Alessandro Nesta นะครับก็ขึ้นชื่อในเรื่องของเกมรับอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของ stat นะครับทำออกมาดีขึ้นนะครับในร่าง 94 นั่นเองครับก็หลังจากที่ train ไปนะครับเป็น ตีบเม็ดม่วงแล้วก็ train ไป 20 นะครับ speed สูงขึ้นครับ 192 นะครับในเรื่องของเกมรับนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 120 นะครับ อันนี้คือ ด้วยความที่เม็ดม่วงนะตรงนี้อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าค่าตรงนี้สูงขึ้นแน่นอนครับ 120 121 ประมาณนี้ครับ ความแข็งแรงก็ดีขึ้นนะครับ 118 103 นะครับ คุณสมบัติก็ work rate เป็นเกมรุกกลางๆเกมรับสูง สูง 187เซนติเมตรครับ ก็มีลูกโหม่งทรงพลังแล้วก็เล่นเพื่อทีมด้วยครับเห็นว่าตรงนี้คล้ายๆโรลบองนะครับ เล่นเพื่อทีมเนาะ แต่ก็ มีลูกโหม่งทรงพลังเข้ามาเพิ่มให้นั่นเองครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ 2 เกม เกมแรกเป็น Head to Head แล้วก็เกมที่ 2 เป็น Manager ครับ โอเคครับ
No problems at all on the weather front as we get ready for this match.
เริ่มเกมนะครับ เล่นในบ้านนะ ครับผม เล่นในบ้านเรานะ ครับ
I'm Derek Ray on the commentary gantry and delighted to be joined as always by Stuart Robson.
Open Head มาด้วย แผน 4-3-3 Holding ครับส่วน ดาโอ
And without doubt, a match with the potential to bring genuine excitement.
3-4-1-2 นะฮะ
How's it going to go, Stuart?
ต้อนรับ
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
วันปีใหม่ด้วยชุดซานตาคลอสนั่นเอง ครับ ชุดนี้ก็ ใช้ได้ยาวๆ
And that, for me, is the area that's key today.
นะครับ
And he has options available.
โอ้โห ติดบล็อกเฉยเลย
Just wanted to get it out of there.
กะว่าเล็งแบบเสียบสามเหลี่ยม
Henry. Goretzka. Bellingham. Lewandowski.
โอ้โห
Paolo Maldini.
ตกนิดหน่อย
Now with Ricken. Now Haaland. Paul Scholes. Intercepting it intelligently.
อ้าว โมซาร่า โอ้ฟาว
Well, play stopped. It is a free kick.
มง ไปก่อนฮะ
Not too fussy in clearing his lines.
โอ้โห เมื่อกี้ <laughs> มีคน สะดุด
Thierry Henry.
ไปครับมันดินี่เอ้าว่าไงวันนี้นี่
Henry.
เฮ้ย อยู่ด้านหลังได้บอลเฉยเลย งง
Ronaldo.
อยู่บ้านด้านหลังอ่ะ ไปเอาขามาจากไหนวะเนี่ย
Lars Ricken. Haaland. Well read to win possession back.
ครับ
Gianluca Zambrotta. Rodri. And Bellingham. Maldini. Thierry Henry. He has teammates around him.
นะฮะ ผมต้องเปิดย่อยๆมาอย่างนี้แล้วล่ะ
And a goal here.
ครับผม
Good finish, but terrible defending.
Ronaldo. Fernandes. Jude Bellingham. Well, half-time coming up shortly and the home side on top. Stuart, interested to get your critique.
44
Yes, they've defended really well all over the pitch. Their work rate and discipline has been excellent. But any drop in tempo and this lead could easily slip away.
นะฮะ ปัญหาคือมันจะยิงเข้ายังไงเนี่ยเข้าอยู่เข้าอยู่
A glorious chance. And a goal to really bolster. So back underway with the lead standing at 2-0.
โอเคก็ ในครึ่งแรกยัง
That is that for the first half here.
เนสต้ายังทำหน้าที่ได้ไม่เต็มศักยภาพนะครับนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half.
ฝั่ง เราที่ บุก มากกว่านะครับ ฝั่งนึง ก็ไม่ค่อยได้ บุกเท่าไหร่นะครับ
Edmond Tapsoba, Paul Scholes.
พอสโคแต่ยาวไปหน่อยครับพอสโค
England recovering possession well.
โอ้ย
Plenty of support here.
เราจะหมุนตัว
Leon Goretzka. Rodri. Now with Bellingham.
โอ้โห มันจะยิงไม่ค่อยเต็มนะเมื่อกี้ผมใส่กดรูด
Scholes. Lars Ricken. The switch of play now. Maldini. Leon Goretzka. Lewandowski. Bellingham. Promising move this from England.
ติดขาทับซุปบา
Ricken. Bruno Fernandes.
มาฮะจังหวะนี้ เนสตา
Just 20 minutes remaining now.
โชว์ สิ อ้าว
Well, successfully cut out.
ไปฮะมาดินี่ โอ้โห
Maldini.
จะเรียกเฉยเลย
Erling Haaland. Bruno Fernandes has it. Now with Bellingham.
มาจังหวะนี้เนต้า อยู่กันสองคน
Ronaldo. Rodri.
ไม่ถึง
Intercepted by Scholes.
ต้องจับบอลให้ได้ก่อน
Mo Salah. Lewandowski now. Lewandowski. This is Salah.
บอลอยู่ไหน
Bellingham.
บอลโอ้
And the final whistle is sounded.
อ่ะโอเค ในเกมแรกยังไม่มีอะไรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูเกมที่2กันดี
England victorious.
กว่านะครับ
Plenty of plus Madrid against England.
หวังว่าเกมนี้
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
อีกฝั่งคงจะบุกเยอะ นะ หวังว่านะ
Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire? It should be a cracking game, though.
Leon Goretzka.
นะครับ
Lewandowski.
นะครับเลยวางลูกนี้ กะว่าจะ หัวซะหน่อย
Grealish. Watkins. Out of play.
นะครับ
England throw in coming up.
ได้เป็นลูกทุ่มฮะ
Henry. Jude Bellingham. And the danger cleared.
เอ้ยโอเคตกใจนึกว่าโดนเราออก
Thierry Henry. Leon Goretzka. And Bellingham. Well, he took care of it defensively.
ลูกนี้ กะจะเบิ้ลไปให้อองลีไม่ว่าง
Henry. Lewandowski. Oh, genuine chance. And the first goal, always important.
นะครับ ขึ้นนำไปก่อนที่ 1-0ครับ
Lewandowski has bagged it. So Real restart the game. Disappointed to have conceded. Can they find an equaliser? Not the pass he had in mind. Nesta.
แต่ยังไม่ได้ขึ้น
Gianluca Zambrotta.
ไปเท่าไหร่เลย
Salah. Lewandowski now. Henry. Henry!
โอ้โห
And a corner kick it is, as England go looking for more.
ติดบอลนิดนึงครับผมอองรี แหมนึกว่าจะเป็นวัน ของเนสต้า
Just wanted to get it out of there.
สักที
Attacking possibilities for England. Well, no danger now.
โผล่มาทั้งตัวเลยซีดานเมื่อกี้
So 3 minutes of stoppage time coming up.
นี่ครับเนสต้าวิ่งมาดูดบอลเลยครับ
Goretzka. The first half here comes to an end.
เดี๋ยวไปดูต่อในครึ่งหลังกันดีกว่าครับ ในส่วนของครึ่งแรกก็มีจังหวะที่ให้เห็นนิดๆนะครับในส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เขาบุกมานะครับก็ เนต้าก็
So back underway here.
ตัดบอลได้สบายใจ
Advantage England after the first 45, but plenty of time for a few twists and turns before this one is over.
โรดี้นี่จ่ายบอล แปลกๆนะ เห็นมาหลายจังหวะแล้วนะครับ
Grealish.
จ่ายออกข้างทีไรนี่จ่ายแรง
Capdevila.
จ่ายไม่ตรงยังไงไม่รู้นะ
Reyna.
Via Libre. Here's Grealish. And it's gone out of play. Goal kick coming up.
นะฮะ
Goretzka. Paolo Maldini. Lewandowski. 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 Magnificent challenge to win it back.
แน่ไม่ ถึงอะ ตรงนี้อยู่ไกลเกิน
Paolo Maldini.
โอ้โห เสียบ
Well, that'll be a free kick.
เลยหน้า จริงๆควร
And a yellow card for that, Stuart.
จะ
And he's going to have to be careful now.
ซีดานด้วยนะ
That was a silly challenge.
<laughs> ซีดานก็เข้าแรงกว่าเมื่อกี้
Rodri. Paolo Maldini.
เอา ทรงไก่ๆคือทรงไก่ๆแท้
20 minutes to go in this one. Joan Capdevila. Nicely cut out.
นั่นไง
Henry!
โอ้ย พอล้มตัวพอสไลด์ล้มตัวแล้วมันแบบเป็นเหมือนกับ
And England have it back.
สิ่งกีดขวางชั้นดี
Well, he's certainly not alone. This could finish it! In it goes! So 2-0 now. Via Libre.
นี่ครับนี่เนต้าอยู่นี่
Grealish. Giovanni Reyna. Oh, that's... Will he finish? Oh, a goal to reduce the deficit!
เรียบร้อยเลย <laughs> เน
My goodness, that gets the pot boiling.
ต้า คาแต่พะวงวิ่งไป
It's not over yet.
ตามเขาครับผมเมื่อกี้แหมลูกนี้เข้าไม่ทัน
Well, just look how he holds off the defender. He keeps his balance and he still hits the target.
คอมพานีก็มือ เรียบร้อยเลย 2-1
What a good goal that is.
So the ball is rolling again. 2-1 the scoreline. Rodri. Moving forward effectively. And he clears the danger. And the final whistle is sounded.
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
England victorious. Plenty of plus points.
ในส่วน manager ต่ออีกทีนะครับ ว่า AI ของ
And Stuart, your analysis.
Yes, Derek, there wasn't much in it, to be honest.
เนต้า จะดีมากน้อยขนาดไหนครับไปชมกันเลยครับ
Really competitive.
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football.
โอ เคครับ มาที่
Perfect playing conditions.
manager กันบ้างครับ
I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
โอ้ OVR เขา 99 นะครับผม ในส่วน ของเรา 97 เท่านั้น เอง นะครับ
And if this game lives up to its billing, we're in for a riveting occasion.
เพราะว่าโดนซีดาน โดน drop ไปประมาณหนึ่งนะ
It's Blackburn Rovers against England.
เริ่มเกมครับ
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, pinning the opposition.
ไป เราไป เยือนเขานะครับผม
Back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
ให้ สังเกตเนสต้าดีๆ ครับในการ ยืนตำแหน่งนะครับเนส ต้าวิ่งไปแล้ว
Hopefully we get a really good game here.
ครับวิ่งไป เหมือนจะประกบ
It should be. In it goes!
โอ้แล้วก็ไม่ทันครับ ผม
An early opening statement in this match.
เมื่อกี้คือวิ่ง เข้าไปประกบนะแต่ด้วยความที่
And look at the celebrations.
จูดเบลลิงแฮมอีกฝั่งหนึ่งของเขาค่อนข้างที่จะหลุดมานะครับไม่มีใครวิ่งไป
Well, as you can see, he's a great talent.
เนี่ยครับ ตรงนี้เห็นว่าเนต้าวิ่
What a run, what a goal, and what a player he is.
ง ปิดลายดีอยู่ นะแต่พอสุดท้ายนะครับจังหวะนี้ ก็เรียบร้อยไปครับผม
Well, the ball is moving again. Will there be a quick reply from England? There needs to be. Bellingham.
ไปฮะ
Well, that's how to keep the opposition at bay. Jude Bellingham.
นะฮะเนต้าถอยเดินถอยหลังเมื่อกี้
Bellingham. Lewandowski.
โอ้โห เข้าบอลพวดมากเมื่อกี้
No foul play, says the referee.
เนต้าไม่ได้ขึ้นไปกับเขานะนี่เนต้าอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ขึ้นไปนะครับผม ส่งคอมพานีไปคนเดียว
Ronaldo. The ball back with England now.
มีแต่ยาวอย่างนี้ ด้วย บอท เฮ้ยคอมพานีติดเล่นไปป่ะ
Bellingham. Maldini. And a free kick awarded by the referee.
โอ้ ฝั่งหนึ่งน่าจะตั้ง aggressive หรือความดุดันค่อนข้างสูงนะเข้าทีแบบเข้าหนัก แล้วเราก็ไม่เคยฟรีคิกดีสักทีเข้าซองมาร์ติเนสตลอด
Carlos Alberto. Bellingham.
นี่มาแล้วเนต้ามาแล้ว
Ronaldo. Carlos Alberto.
วิ่งไปแล้วนะวิ่งไปปิดแล้วนี่
Ronaldo.
มาแล้วนี่ไง ใช้ได้นะ
Out of play and a Blackburn throw-in forthcoming.
การ ดูวิสัยทัศน์ พวกนี้ เหลือตรงนี้ต้องปิด ปิดท้ายไหมนั่น มาแล้วเชียว
Smuggled away. Well, that's gone out, and it is going to be a goal kick. Paolo Maldini.
นะฮะ ยังไม่มีโอกาสบุกสัก ทีครับผมคือการเข้าบอลของอีก
Zinedine Zidane.
ฝั่งหนึ่งก็
And with that, the attack fizzles out.
เซตออกมาดีมากนะ เซตตัดบอลได้ตลอดเลยนะครับคือเขา ค่อนข้างที่จะเข้าแบบ
Pele.
ชัดเจน ตัดคือตัดนะครับ
And Bellingham.
ฟาวคือฟาวอะไร ประมาณนี้นะครับ
And there it is, the half-time whistle.
อ่ะ ก็ค่อนข้างที่เป็นงานยากนะครับเกมรุกไม่ได้เลยนะครับก็ถือว่า เป็นการดีที่แบบมารีวิว เนต้าพอดี
And back underway here, with England looking to find a route back into the game.
ในเกมรับนะครับ
Zinedine Zidane.
เราเซตผิดอะไรหรือเปล่าวะ
Now with Maldini.
ทำไมการจ่ายบอลของเรามัน
And the danger is averted.
แปลกๆ คือมันแบบ เล่นไม่แบบไม่ smooth อ่ะ จ่ายเนี่ยมันห่วงบอลยังไม่รู้ฮะ
Good use of the ball as they look to extend their lead. Zidane,
เอาวะซีดัส
can they square the game?
มาแล้วโอ้โหติดตูดเฉยเลย
30 minutes to go then. Pele.
เนต้าวิ่งเป็นคนแบบวิ่ง
Considerable momentum, courtesy of Ronaldo.
ไปปิดนะครับ
But what can he produce from here?
นี่ ได้อยู่นะ คือการเข้าบอลของเนต้าไม่ได้เข้าพวดขนาดนั้นนะครับเมื่อกี้ ไม่มั่นใจก็ไม่สไลด์อ่ะ
Pele. Not too fussy in clearing his lines.
เอา ซีดานอย่าปล่อยให้เขายิง ไปจูด เบลลิงแฮมโอ้โหจูดโอ้โห คือรู้เลยว่ามีการล็อกผลแน่นอนคือการจ่ายบอลอะไรพวกนี้เรา
England a bit sloppy in possession.
เนี่ยครับคือการ setting นะ
Zinedine Zidane.
การบุกเนี่ยครับ2นะครับไม่ใช่1นะ
10 minutes to go then.
การส่งบอลเนี่ยไม่ใช่1นะครับผม ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับ หวยล็อกอ่ะ
Zinedine Zidane.
การจ่ายบอลมัน ดูแปลกๆไม่เหมือนชุดปกติ
Mo Salah. Zidane. It might still be problematic. Well, nothing untoward happened.
Well, what an atmosphere we've got inside this stadium.
นะฮะ
These supporters are doing everything they can to get their team over the finish line.
เนต้าอยู่ ไหนนี่ไงเนต้าโอเค ได้นะเกมที่2ถือว่าดูเนต้าแล้วกันนะครับนะ
The referee says that will be all,
ในเกมรุกอาจจะไม่ดีเท่า ไหร่แต่ว่าในเกมรับก็ถือว่า
and it goes into the history books as a defeat for England.
ไม่แย่ไม่แย่ ครับผม อ่ะ ประมาณนี้ครับใครที่ชื่นชอบการหลงป่านะครับ
Stuart, your thoughts?
Well, Derek, certainly not their best performance, was it?
<laughs> ก็มา ที่เนต้าได้ครับผม อ่ะเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับ
Just a little bit off the pace for me, and obviously a disappointment.
สวัสดีครับ